สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ที่นาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ทุกคนเพิ่งเกี่ยวได้ตรงนี้แค่นี้นะคะเขาเกี่ยวกันสามสี่คนนะคะ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ เดี๋ยวหมุนให้ดูข้าวสีเหลืองสวยเลยทุกคน ตรงนู้นเป็นภูเขานะ ภูเขาอุทยานแห่งชาติขุนสถาน ทางไปจังหวัดแพร่ที่เคยบอกเคยเล่าให้ฟังนะคะ ตรงนี้ก็ที่นานี่ข้าว ข้าวรวงสวยๆนะคะ ทุกคนข้าวนาเราก็ขึ้นไปอยู่ถึงข้างบนตรงนี้นะคะเอาติดขอบที่ติดขอบที่ต้นกล้วยนะคะ แล้วก็วนไปถึงข้างบน ตรงนู้นแล้วก็มาถึงตรงนี้ อ้อมมาที่ไม่เยอะประมาณสามไร่นะคะ ที่นาตรงนี้สามไร่มีแค่นี้แหละนะคะ ก็พอได้กินข้าวเนาะ ติดกับบ้านเขา ตรงนู้นแล้วก็ตรงที่สีเขียวๆก็นา นาคนอื่นแล้วแหละนะคะ อ่าแล้วก็มาตรงนี้วนมาที่เดิม ตรงนี้บ้านบ้านที่อยู่ตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยที่หลังคาสูงๆแถวเนี้ยคือบ้านญาติ บ้านเป็น เป็นเป็นบ้านของน้า แต่น้าเสียชีวิตแล้วแหละนะคะ รุ่นพ่อรุ่นแม่ เป็นบ้านเก่า บ้านเก่าที่แม่เคยอยู่ที่นี่นะคะ ทุกคนบ้านหลังนั้น เราเป็นญาติกัน แถวนี้ก็นาตรงนี้ก็คือนาของเรา บ้านตรงนั้นเมื่อก่อนก็แม่ก็เคยอยู่ตรงนั้น แม่ก็มีครอบครัวก็ย้ายไปอยู่ที่มุมโน้นมุมที่บ้านครูพัดอยู่นะคะ ก็เลยเป็นว่า เราก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่าตรงนี้แม่ก็ให้น้องสาวน้องสาวของแม่อยู่ เดี๋ยวนี้ก็ หลานของแม่นั่นแหละลูกพี่ลูกน้องกันที่อยู่ที่นี่นะคะ เราก็เป็นญาติกันทั้งหมดนั่นแหละนะคะ เล่าสู่กันฟังนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนตรงนี้ตรงที่บ้านหลังคาสีแดงๆนี่ก็เป็นเป็นที่นานะทุกคน ที่นาไปถึงตรงนู้นเนาะนี่ข้าวก็เหลืองสวยแล้ว เล่าสู่กันฟังนะคะ อ้าว เอาให้ดูต้นข้าวต้นข้าว ต้นข้าวสวยๆนะคะ ตรงตรงข้างบนนะก็เป็นโรงเรียนนะทุกคน โรงเรียน ตรงนี้ที่เคยบอกอยู่ตลอดว่า อ่าบ้าน บ้านในกลุ่มนะเดี๋ยวก่อน หมุนไปหาบ้านก่อน บ้านในกลุ่มบ้านอยู่ตรงนี้ หมู่บ้านนะคะ ตรงนี้ก็มีนาล้อมรอบหมดเลย ไม่มีที่ป่า คือที่บ้านมีแต่นาล้อม นาล้อมหมดเลย ไม่มีป่าล้อมนะคะ เรื่องไฟไหม้เราก็เลยไม่ได้กลัว <laughs> แต่ข้างบนนั้นก็มีบ้านอยู่นะ แต่ในในกลุ่มนี้ก็คือนาล้อมหมดเลย เป็นบ้านเก่า บ้านเก่าแก่โอ้ยเขาอยู่กันมาหลายร้อยปีแล้วแหละนะคะ ทุกคน <laughs> มีอะไรเล่าสู่กันฟังนะคะ ตรงนี้อุทยานแห่งชาติขุนสถานเลย เดี๋ยวจะ ถ่ายรูป สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เล่าสู่กันฟังค่ะ มาดูนาข้าว ก็คนที่เขาทำนานี่แหละเขากำลังเกี่ยวอยู่นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ